วันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยว ปราสาทปรางค์พะโคนะคะ อยู่อำเภอโชคชัยค่ะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ เป็นศาสนสถานในศาสนาฮินดูค่ะ ก่อสร้างด้วยหินทรายสีขาว ประกอบด้วยกลุ่มโบราณสถานสามหลัง แต่ปัจจุบันเหลือให้เห็นเพียงสองหลังค่ะ มีคูน้ำล้อมรอบเป็นรูปเกือกม้า ทางเข้าอยู่ทางทิศตะวันออก ได้พบชิ้นส่วนหน้าบันที่แสดงถึงอิทธิพลวัฒนธรรมเขมร แบบปาปวน เอาแบบบาปวนในราวพุทธศตวรรษที่สิบหกค่ะ ปัจจุบันเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมายนะคะ หลังจากหลักฐาน ทางโบราณคดีที่พบบริเวณปรางค์พะโค ทั้งที่เป็นรูปประติมากรรมลวดลายประดับ อาจกล่าวได้ว่าเทวรูปสวมภูษาแบบสมพศ จีบเป็นริ้วชักชายออกมาเป็นวงโค้งขนาดใหญ่ เบื้องหน้าทั้งไม้ภูษาหางปลาสองชั้น ห้อยตกลงมา ยิ่งกว่านั้นที่หน้าอกมีการประดับลวดลายเป็นศิลปะเขมรแบบเกาะแกราวครึ่งหลังพุทธศตวรรษที่สิบห้า ดูเหมือนจะเป็นหลักฐานที่เก่าแก่ที่สุดค่ะ ที่พบปราสาทพะโคแห่งนี้ นอกจากนี้ แล้วเทวสตรีประดับผนังก็นุ่งผ้าและมีเครื่องประดับเกศาแบบศิลปะเขมรสมัยบรรทายศรี ราวปลายพุทธศตวรรษที่สิบห้านะคะ ทับหลังประดับโบราณสถานหลายชิ้นยังแสดงถึงอิทธิพลของศิลปกรรมเขมรแบบเกรียงหรือคลัง และปาปวนอยู่ค่ะ ที่มาของชื่อพะโคนะคะ มาจากคำว่าปะโค ซึ่งเป็นชื่อเมืองเก่าแก่ในนิทานภาคอีสานเรื่องหอนางอุสาหรืออุสาบารส หรืออาจจะมาจากคำเขมรว่า เปรี้ยโค แปลว่าพระโคหรือวัวนะคะ ชาวบ้านในพื้นที่ปัจจุบันน่าจะเคลื่อนย้ายมาจากทางอีสานเหนือ เมื่อประมาณหนึ่งร้อยปีที่แล้วจึงนำชื่อเรียกใหม่สวมทับปราสาทในภายหลัง ว่าชื่อปราสาทปรางค์พะโคนะคะ หรือปราสาทพะโคค่ะ มีความสวยงามมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าผ่านจากตรงนี้ไปก็จะเป็นปราสาทคอนบุรีนะคะ จะเป็นอโลคยาสถานนะคะ ปราสาทคอนบุรีก็ จะเกี่ยวกับ การรักษาโรคอะไรอย่างนี้นะคะ ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดค่ะ ที่นี่ก็จะอยู่อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมานะคะ เป็นปราสาทที่สวยงามมากๆเลยค่ะ เป็นพื้นที่เล็กๆ มีปราสาทเล็กๆอยู่สองหลังค่ะ แต่อีกหลังหนึ่งนี่พัง พังหมดแล้วค่ะ จะมีคูน้ำล้อมรอบเป็น บัว บึงบัวนะคะ สวยงามมากๆค่ะ เต็มไปด้วยดอกบัวนะคะ ก่อนจากกันวันนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับ M สาวเหนือพาเที่ยว ขอบคุณที่เข้ามารับชมและเข้ามาติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ